เกิดอีหยังขึ้นสาวสี
ค่ะ
เห็นบอสนกพงศกรผู้บริหารหมอลำเสียงวิหกเพิ่นออกมาโพสต์แหมหลายโพสต์อยู่นะ
อา
ตั้งแต่โพสต์แรกคือเมื่อวานนี้เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เออเหมือนมันต้องเกิดเรื่องอะไรกับเขาแน่ๆเลยแล้วเขาอยากได้กำลังใจ
ค่ะ
เห็นบอสนกโพสต์ว่าอย่างนี้นะครับใน Facebook พงศกรเนาะ Facebook ส่วนตัวนะครับบอกว่ากำลังใจอยู่ใส่นอครับเมื่อยแห้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมีแต่แนวเมื่อยเพิ่มเขามาแท้
ค่ะ
เจ้าคือเฮ็ดจังซี่เนาะแม่ยายเอ้ยคนตั้งใจเฮ็ดงานมันขาลอยลงกับหม่องเลยเด้ครับแล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งนี่ก็บอกว่านี่10ชั่วโมงที่แล้วบอกว่า
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ช่วงนี้ให้กำลังใจตัวเองดีที่สุดแล้วที่ทำทุกวันนี้คือเราชอบและสู้มากๆสู้แบบจริงๆอะไรอย่างนี้
ค่ะ จากที่เราเห็นนะคะพี่น้องว่าเมื่อปิดฤดูกาลไปแล้วนะคะบอสนกก็คือยังไม่ได้หยุดนิ่งค่ะทั้งเตรียมงานฤดูกาลหน้าแล้วก็มีทั้งไลฟ์สดขายของด้วยนะ
ครับ ใช่แล้วก็มีนี่ไงเหมือนไลฟ์สดกลุ่มปิดเป็น musical
แล้วก็ไปทำกลุ่มปิดด้วย ใช่
เนี่ย
ตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมกลุ่มปิดวันที่
musical เนี่ย ถ่ายเนี่ยจะเข้าได้ 60%แล้ว
ค่ะ 15-16 กรกฎาคมนี้นะคะ
โอ้ยสื่อแน่นอนฉันจะสื่อ
แล้วนี่เธอรู้ไหมว่า
บัตรราคา 149บาท
บอสนกเป็นคนแต่งบทเพลงนี้เองบทเพลงที่
ครับผม
ใช้แสดงเนี่ยเอง แต่งเองร้องไห้เองแล้วแบบบอสนกคือซึ้งแล้วเราเห็นความทุ่มเทของผู้ชายคนนี้เนาะกับการที่จะทำตรงนี้ออกมาให้ดีแล้วก็ทั้งการไลฟ์สดขายของอ่ะ
อยากไปดูจัง อืม ครับ
ที่จริงบอสนกจะไม่ทำก็ได้แต่นางก็ชอบทำเนาะแบบว่าไม่อยากอยู่เฉยๆเนาะ
อืมอืมอืม ครับผม
บอสนกก็ชอบทำแล้วเราก็เนี่ยมาเห็นล่าสุดเลยเมื่อไม่กี่นาทีมานี้นะคะแล้วก็เป็น
ครับผม
เฟซบุ๊กค่ะ Facebook ส่วนตัวของบอสนกพงศกรแล้วก็ได้แท็กของสาวอ้อยไงนะคะ
โพสต์ยาวมากเลยนะ ครับ
ก็คือบอกว่าที่ผ่านมาและทุกวันนี้ทุกๆครั้งที่มีไลฟ์กลุ่มปิดผมตั้งใจทำงานมากๆและไม่เคยเอาเปรียบพ่อแม่พี่น้องแฟนๆเลยสักครั้งครับ
ครับ อืม
และตอนนี้ผมทุ่มหมดทั้งตัวเพื่อจะสร้างสรรค์ผลงานตอบแทนแฟนๆที่ให้การสนับสนุนและเมตตาผม พอผมเจอเหตุการณ์นี้ผมโคตรท้อเหนื่อยเพิ่มแบบบอกไม่ถูก
อืม
ขอเตือนภัยนะครับภัยที่มาเจอกับตัวเพิ่งรู้ว่าเจอมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้มีคนทำสลิปปลอมครับ
ครับ
ทำจนเป็นชีวิตประจำวันไม่รู้ว่าทำกับใครบ้างปลอมยังไงนะหรอครับซื้อของ 400 ถึง 1,000 บาทซื้อตลอดที่จัดโปรแต่โอนแค่
อืม
1 ถึง 30 บาท
อืม
คือถือว่าเยอะแต่1 บาท 2 บาทแหม คือตะลุตนเจ้าของแท้โอนเงิน1 บาทแต่ทำสลิปปลอมตามจำนวนที่ซื้อและกลุ่มปิดก็ทำแบบนี้เช่นกันผมลองตรวจเช็คดูเขาทำเป็นร้อยครั้ง
โอ
อาศัย้ช่วงคนเข้ากลุ่มเยอะๆ
ครับ
และเวลาขายของเขาอาศัยตอนลูกค้าเอฟของรัวๆเพื่อให้เราตรวจสอบไม่ทั่วถึง
อืม
ผมคือเมื่อยคือท้อใจแท้เนาะปากก็บอกว่าแฟนคลับตัวยง แล้วทำไมถึงทำกับคนหากินสุจริตแบบนี้เนาะครับ และยังมีอีกหลายคนที่ทำเหมือนกันแบบนี้ แต่ไม่บ่อยขนาดนี้ ผมโง่เองนั่นแหละครับ ที่เพิ่งจะรู้ตัว แล้วเราเห็นรูปสลิปคือเยอะมากเลยนะ
เอางี้สาวสีเท่าที่สาวสีอ่านเนี่ยเข้าใจว่า คือเข้าใจนะคนกลุ่มนี้มันมี
ค่ะ
คนกลุ่มแบบว่าเราได้ยินมามากพอสมควรแล้วครับว่าสลิปปลอมพี่น้องเชื่อไหมนะครับว่าทุกวันนี้
อืม แบงค์ปลอมสลิปปลอมมาเยอะ
สังคมไทยอ่ะเหมือนเขาจะเฟดไปใช้ไม่ได้ใช้เงินสดกันเป็นส่วนใหญ่แล้วเนาะร้านค้าร้านขายส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นเหมือนเป็นทำให้โอนเงินสแกนบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
และอย่างพวกอย่างหมอลำหรือว่าอย่างขายของออนไลน์ซื้อกลุ่มปิดอะไรเงี้ยก็จะมีการส่งโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปไปให้แล้วอย่างไลฟ์สดกลุ่มปิดพอส่งสลิปเสร็จแล้วเขาจะดึงเข้ากลุ่ม
ค่ะ
ขายของออนไลน์ก็เหมือนกันพอเราส่งสลิปไปปุ๊บเขาก็จะรับออเดอร์เราแล้วก็แพ็คของให้เราจริงๆอย่างเหมือนไลฟ์สดเหมือนที่บอสนกบอกอ่ะที่เขาไลฟ์สดขายของในช่วงที่เขา F ของกันเยอะๆอ่ะมันตรวจสอบได้ไม่หมดหรอกทุกคนหรอกว่าคนนี้โอนจริงไหมเพียงแค่เขาส่งสลิปมาเราเห็นว่ามันเป็นสลิปชื่อเราแล้วยอดจำนวนเงินเราอาจจะเช็คแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วทีเนี้ยพอมันมาเจออย่างนี้เยอะๆอย่างโพสต์เนี้ยเขาเรียกว่าเป็นโพสต์อุทาหรณ์ก็ได้นะ
ค่ะ
โพสต์อุทาหรณ์คืออยากจะเตือนภัยกับสังคมเนี่ยว่ามันมีรูปแบบนี้อยู่จริงเพราะฉะนั้นแล้วแม่ค้าทางออนไลน์นะครับหรือใครก็ช่างที่ทำการค้าทางผ่านทางการโอนเงินเนี่ยนะครับผม
ค่ะ
อยากจะให้ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ละเอียดหน่อยว่าการโอนเงินเขาโอนจริงไหมเข้าไปดูด้วยถ้ามันดูไม่ทันจริงๆอยากจะให้มีเจ้าหน้าที่ที่คอยตรวจสอบมีแอดมินที่ตรวจสอบยอดเงินโอนเข้าตรงเนี้ยโดยเฉพาะเลยเพราะว่าไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเรียกว่ามิจฉาชีพได้เลยพวกนี้คือพวกโกงหน้าด้านๆเธอเชื่อไหมว่าเขาทำมาหากินแหมกว่าเขาจะได้เงินแต่ละบาทอย่างเสียงวิหกอย่างบอสนกเนี่ยเขาตั้งใจรังสรรค์ผลงานอย่างไลฟ์สดกลุ่มปิดคุณไปกล้าโกงเขาได้ยังไง
ค่ะ แอดมินต่างหาก ค่ะ คือเนี่ยเธอแล้วคนคนเดียวน่ะ เนี่ยคุณมันขึ้นว่าแฟนตัวยงแล้วก็เป็นคนคนเดียวแล้วเยอะมาก
ใช่ไหม
และคนอื่นก็มีอีกไม่ใช่แค่คนนี้แต่ว่าคนเนี้ยคือเยอะจริงๆเป็นร้อยอ่ะเธอดูสิ
เอาอย่างนี้ ไอ้เรื่องขายของอ่ะ มันก็โกงใช่ไหมแต่ผมขอพูดไลฟ์สดกลุ่มปิดหน่อย
อ่า อ่า
ไลฟ์สดกลุ่มปิดคุณกล้าไปโกงเขาได้ยังไงพี่น้องเพราะว่าอย่างพี่น้องเจ้าบ่อายบ่เจ้าโอนเงินให้เพิ่น1
เออ
บาท2 บาทแล้วเจ้าไปปลอมสลิปว่าบาราคา159 49 บาทแล้วก็ส่งไปให้เขา
อืม
แล้วเจ้าไปเบิ้งเพิ่นตั้งใจโชว์ให้เจ้าเบิ้งกว่าเขาจะได้ออกมาโชว์โชว์นึงอ่ะผ่านการคิดของผู้บริหารกลั่นกรองออกมาฝึกซ้อมกันมารวมกันมากี่เดือนสมาชิกทุกคนของหมอลำเขาฝึกซ้อมกันมากี่เดือนกว่าเขาจะทำโชว์ออกมาได้โชว์หนึ่งฉากแสงสีเสียงเวทีเขาทุ่มเงินไปเท่าไหร่
อืม
ไลฟ์สดกลุ่มปิดเขาจ้าง จ้างทีมงานไลฟ์สดมาต่างหากอันนี้ก็เป็นเงิน
แล้วทั้งทีมงานเขาอีกตั้งหลายร้อยชีวิตเออ
เออ ไม่แล้วไม่เข้าใจว่าคุณไม่เห็นใจหมอลำบ้างหรอ
แล้วคุณน่ะได้รับแบบว่าเครื่องหมายแฟนตัวยงเลยนะคือแบบซื้อทุกครั้งทำไม่ว่าทำอะไรสนับสนุนทุกอย่างแต่พอมาดูสลิป
อืม โอ้ไม่ไหว
มันไม่ใช่ละ
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ไอ้แฟนคลับตัวยงแล้วมันเป็นมิจฉาชีพตัวยงเลยแหละ
อืม
เออแล้วก็ไม่รู้ว่าไปทำกับใครบ้างนะสำหรับการปลอมแปลงเนี่ยมันก็ตรวจสอบยากจริงถ้าในกลุ่มปิดที่มีคนเยอะๆแล้วหรือว่าจะเป็น่การไลฟ์สดขายของอ่ะมันยากถ้าไม่มีแอดมิน
ใช ครับ
ดูแลส่วนตัวต่างหากหรือว่าจะเป็นระบบที่เขาดูอัตโนมัติอะเนาะจะมีระบบนั้นอยู่นะคะให้แจ้งเวลาอะไรด้วยอย่างเงี้ยเขาจะได้ตรวจสอบยอดเงินได้ถูกนะคะ
ครับผม อืม อืมเฮ้ยเห็นแล้วก็มันสะท้อนสังคมเลยอ่ะเห็นแล้วใจหายเห็นแล้วรู้สึกเหนื่อยแทนผู้บริหาร
เหนื่อย เหนื่อยแทนอะ ค่ะคนตั้งใจทำก็ตั้งใจทำแบบสุดๆคนโกงก็ตั้งใจมาโกงแบบสุดๆเออ
รู้สึกเหนื่อยแทน เออ มันโกงคือมันมาในรูปแบบแฟนคลับไงสาวสีมันเลยรู้สึกเสียใจไงเข้าใจไหม
ใช่มันเสียใจมากกว่าเดิมอ่ะมันมาในรูปแบบแฟนคลับแล้วก็อุดหนุน
เออ
support เราตลอดแล้ว เออพอเรามาตรวจดูแล้วมันปลอมทุกอย่างอ่ะ
ขา อืมโอ้แล้วอย่างนี้ เราอุตส่าห์ให้ใจไปเต็มที่เนาะเราแสดงเต็มที่เนาะเชื่อเถอะหมอลำที่เขาแสดงทุกวันน่ะเขาเหนื่อยมาก เขาก็ยังทำอุตส่าห์อยากจะให้แฟนคลับทางบ้านเขาว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะอยากจะให้แฟนคลับทางบ้านนะครับคือที่ไม่ได้มาชมหน้าเวทีอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขาได้รับความสนุกสนานอยากให้เขาได้รับเสียงหัวเราะ
คุณ เป็นคนเดียวเลย อืม
ได้รับความม่วนอย่างเงี้ยคือเขาตั้งใจทำเต็มที่แล้วแต่พอมาเจอแบบนี้แล้วเข้าใจเลยเข้าใจว่าทำไมบอสนกโพสต์เนาะเอางี้ให้กำลังใจดีกว่าอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหกให้กำลังใจบอสนกพงศกรนะครับผมบอสนุบอสตั้มด้วยให้กำลังใจทุกๆคนเลยที่คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้เรื่องราวแบบนี้เอาจริงๆก็ขอบคุณนะที่บอสนกได้ออกมาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมไทยสะท้อนว่ามันมีคนกลุ่มนี้อยู่จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะให้ทุกๆคนนะครับผมที่ทำการค้าขายในโลกออนไลน์หรือว่าทำการโอนเงินผ่านสลิปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะเนาะ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดอะไรอย่างเงี้ยขายของออนไลน์ก็ช่างคืออยากจะให้ตรวจสอบตรงนี้ให้ละเอียดหน่อยเพราะว่ามิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนเนาะประสบ
ค่ะ ค่ะ
call center call center อ่ะพอมันได้ตีข่าวกระจายข่าวออกไปทั่วประเทศแล้ว call center ก็จะเบาลงเพราะว่า
คนก็ อ่าคนก็เริ่มรู้มากขึ้นแล้วเนาะ
คนก็จะคนรู้มากขึ้นคนก็จะเลือกที่จะไม่รับสาย call center หรือบางทีเลือกรับแล้วได้ยินเป็น call center เรากดวางทันทีไม่ต้องตอบโต้อะไรเลยอย่างเงี้ยคือคนเดินกันเยอะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันสามารถเอามาเป็นอุทาหรณ์ได้แล้วเรื่องนี้บอสนกเนี่ยเอามาเป็นอุทาหรณ์ได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้มีอยู่จริงแล้วไม่ใช่แค่บอสนกที่เคยเจอคนหลายๆคนก็เคยเจอเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม
ค่ะ ก็ตรวจสอบกันค่ะทุกท่านละกันค่ะเพราะว่าเราก็เป็นห่วงเนาะก็อยากให้
ก็ฝากเป็น ฝากให้ตรวจสอบให้ละเอียดเนาะ ครับ อืม
ทำแล้วมันก็ได้จริงๆอยากให้เป็นแบบนั้นนะคะแต่
ครับผม
คนที่โกงเขาก็มีกลโกงอยู่ทุกวิธีเราก็ตั้งมือรับให้ทันเนาะค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสนกแล้วก็ทั้งทีมงานแล้วก็บอสทั้งอีกทั้งสองคนเลยค่ะว่า
ครับผม ครับผมก็
ยังไงก็สู้ๆคนติดตามก็ยังมีอีกเยอะแล้วก็คนที่เขาโอนจริงชอบจริงแฟนคลับตัวยงก็มีอีกเยอะค่ะ
เนาะ ครับผม อืม ครับผมแล้วก็เราสองคนเนาะรวมทั้งแฟนคลับทั่วประเทศแฟนคลับของเสียงวิหกเองแฟนคลับของหมอลำเองเรารัก
ค่ะ ค่ะ
รักในองค์กร
ค่ะ
รักในสายอาชีพ รักในการแสดงของพวกคุณ รักพวกคุณทุกๆคนนะครับผมเราพร้อมที่จะสนับสนุนพวกคุณแบบนี้ตลอดไปครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์นะครับ
สาวสีเมืองเลยค่ะ
ก็ได้นำข่าวสารมาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์แล้วก็มาเตือนภัยสังคมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ